สวัสดีคร
มาแล้ว
บ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องทู
นะครับวันนี้มาพบกับ
วันนี้โอ้โห
น้องทูและพี่ปุ้ยนะ
เดี๋ยววันนี้ปุ้ยกับทูนะคะ จะพามาดู เป็นรถMPV รถแวนแล้วกันเนาะ
รถครอบครัวไซส์ใหญ่
ใช่ รถครอบครัวไซส์ใหญ่เพื่อเอาคันนู้นก่อนค่ะ
นะ คันนี้นะครับเป็น Nissan Elgrand นะครับปี 2011 นะปี
ใช่แล้วค่ะ
2011 นะครับมาในราคา 979,000 บาทนะครับอีกที่
โอ้
979,000 บาทนะครับคุณจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปครอบครองโดยปริยาย นะครับ
กับ NissanElgrand นะคะ เครื่อง 2.5 เบนซินเนาะ
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Highway Star นะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน
ใช่แล้ว
2.5 นะเป็นตัวท็อปสุดของเขา
ค่ะ
นะครับ ความน่าสนใจของเขามีอะไรบ้างนะทูพาชมนะครับ
ได้เลย
ไฟหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นไฟ2ชั้นกระจังหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับมาพร้อมสีโครเมียมนะเป็นเส้นยาวนะแนวนอนอย่างนี้เลยนะครับ
ตัดโครเมียมยาวไปถึงนู่นเลย
ถูกต้องมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับกรอบไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับสวยงามนะ
เนาะ ใช่แล้ว ตัวนี้เป็นสีอะไรคะพี่ทู
เป็นสีขาวมุก
สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้
ครับผมใช้งานง่ายนะคุณผู้หญิงก็ขับได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะ
ใช่แล้ว
ลักษณะท่านั่งนะทัศนวิสัยการมองดีมากๆเลยนะครับกระจกมองข้างของเขาจะค่อนข้างสวยงามนะจะเป็นหูกระจกแบบนี้นะไม่ได้ติดกับกระจกด้านข้างจะเป็นหูกระจกขึ้นมานะครับ
เนาะ
มีไฟเลี้ยวมุมข้างกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและที่สำคัญตรงนี้เห็นไหม
มีกล้องไหมคะ
ตรงนี้สวยงามนะรู้สึกตรงนี้จะมีกล้องด้วย
ใช่แล้ว
ตัวรถเป็นสีขาวมุกสวยงามนะครับขอบกระจกทั้งมุมล่างและมุมบนนะครับตัดด้วยลายเส้นของโครเมียม
ค่ะ
เห็นไหมสวยงามนะครับตั้งแต่มุมกระจกด้านหน้าจะหลดด้านหลังจะเดินเส้นจนถึง กระจกทั้งบาน
ก็ดีไซน์ของเขาก็จะคล้ายๆ Step Wagon
ครับผมถูกต้อง
คล้ายๆกัน
เห็นไหมสวยงามนะครับคันนี้มีฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยสวยงามรถประเภทนี้นะทุกบอกเลยต้องติดฟิล์มมันจะให้อารมณ์เรียบหรูดูแพง
ใช่แล้ว
ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับมือเปิดประตูนะจะเป็นสีโครเมียมนะครับทุกบานเลย
ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญตัวนี้เป็นตัว keyless นะพอดีตอนนี้เอากุญแจไว้หน้ารถถ้าคุณเปิดสมมติว่าคันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทมาถึงปุ๊บ
อือฮะ
นะคุณเพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ๊บประตูทำการ จะเปิดทันทีนะครับนี่เป็นตัวกุญแจ keyless นะครับนี่นะสวยงาม
ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ
ประตูสไลด์สองฝั่งนะครับ
ใช่แล้ว
เข้ามาเลยพี่ปุ้ยไม่พูดช้า
อ๋อ เป็นเบาะหนังกึ่งผ้าเนาะ ภายในก็จะเป็นตัดด้วยสีดำแล้วก็สีน้ำตาล
ครับ
นี่ เบาะก็เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะ คล้ายๆเบาะมิกกี้เมาส์เลย
ทรงจะคล้ายๆนะครับลักษณะท่านั่งค่อนข้างสบายนะครับมาพร้อมสลูปนะครับเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเนอะขับไปทะเลนะ
ไปเลย รับลมรับอากาศ
ไว้รับลม ตัวนี้ดินแบบว่าคือมันเป็นรถครอบครัวโดยสมบูรณ์แบบนะรถครอบครัวทูแนะนำให้ใช้รถประเภทนี้เลยนะคุณดูลักษณะท่านั่งของทูดูก็รู้ว่ามันสบาย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ตรงกลางสลับลายไม้เรียบหรูดูแพง
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวทูจะตบท้ายที่หลัง จะดูแค่ภายหลังก่อนนะครับ
อ่ะ ใช่แล้ว ก็
ตัวแอร์นะครับจะอยู่ในมุมข้างอย่างนี้พี่ปุ้ย
ใช่แล้วปรับได้เลย
ถูกต้องนะครับ คนที่อยู่ ห้องโดยสารของด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับได้ตัวเองได้เลยนะ จะเป็นโหมด auto หรือ manual คุณเลือกใช้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะตัวนี้ก็จะมีสลูป2ตอนนะคะมีทั้งตอนข้างหน้าแล้วก็ตอนข้างหลังเดี๋ยวจะพาดูอีกทีเนาะ
ใช่ครับผม
ภายในตัวรถของเขาก็ พรมกระดุมรอบคันทำความสะอาดได้ง่าย
ใช่ครับ
ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากอันนี้ก็เวลาไปต่างจังหวัดเหนื่อยเมื่อยขาก็สามารถเอาขึ้นได้นี่ นอนพักขายาวเลย
มาในส่วนของด้านหน้านะ แผงประตูก็จะเป็นแผงประตูสีดำเข้มนะครับ สลับกับลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะ
ใช่แล้ว
คันนี้จะคุมโทนเป็นดำน้ำตาล
ใช่แล้ว
นะหลักๆแล้วนะครับ ตัวเบาะด้านหน้าก็จะเป็นซับด้านข้างจะเป็นหนังสีดำนะ และลายหนังค่อนข้างสวยงามมากๆ ตึงเป๊ะแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ตึงและ soft นะ ตัวหนังตึงแต่ตัวซับ soft แล้ว นิ่มมากๆเลยนะครับ
อืม
ลายไม้คาดกลางนี้จะหลดนี่เลยนะ ตั้งแต่คอนโซลกลาง แต่คันนี้มีทีเด็ดอยู่อย่างนี้ที่พี่ปุ้ย
อ่าฮะ
คอนโซลด้านหน้าเป็น Alcantara แล้ว
โอ้โห
เป็น Alcantara นะ จับก็จะให้อารมณ์เรียบหรูดูสปอร์ตนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วรถประเภทนี้ เนี่ยเห็นไหมของเล่น accessory ในรถเขาจะค่อนข้างเยอะมากนะครับ
เยอะมากใช่
นี่ช่องใส่แก้วนะครับ
อ่าฮะ
ช่องใส่เหรียญนะ คุณจะไปใส่บัตรกระเป๋าตังค์ใส่เหรียญก็ได้หรือจะวางกุญแจรถไว้ในนี้ก็ได้นะครับ
เนาะ อันนี้มีจอ DVD ไหมคะ
มีครับ
จอ DVD เนาะแอร์ก็เป็นออโต้
ครับผม
ก็ฟังก์ชันไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่
ถูกต้อง
ทั่วไปเหมือนรถ
เห็นไหม
ญี่ปุ่นเราทั่วไปเลย
ใช่ การรองรับ option ของเขาก็จะใช้ได้ภาษาหลายภาษานะครับ
ใช่แล้ว
ตัวหน้าจอก็จะเป็นของ Pioneer นะ เป็นระบบหน้าจอสัมผัสนะครับ
อ่าฮะ แล้วก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่10%
ดาวเริ่มต้น 10% นะ
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้ผ่อนเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่เดือนละประมาณ
8,000
18,000 กว่าบาทนะไม่เกิน 19,000 ประมาณนี้นะครับ
อยู่ราวๆนี้ใช่ค่ะประมาณนี้
ผ่อน 5 ปี
อ่าฮะ
ต้องขอตัวลากันจริงๆแล้ว
ไปกัน ใช่ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ